เล่น1,000 10,000
เอ อ
เมื่อกี้เล่นเต็มที่เลย
เอ
สุด
ร้องสดด้วยเมื่อกี้กับ
อ
ร้องสดค่ะร้องสดทุกงาน
เปียโนพี่โตด้วย
โอเค
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะไปร้องกับคุณโอบบ้างคะ
ชมเลย
หัวเราะอีกแล้ว
เออ
อ่าหัวเราะเลย
เอาเข้าเลยเหรอ
เข้าแล้วเนี่ย
เอาเลย
เข้าเลยเลยเดี๋ยวถามแล้ว
ก็แล้วแต่โอกาสแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มีแผน
กับโตก่อน
มีงานติดต่อบ้างยังปางให้ไปออกด้วยกัน
มีค่ะมี
วาเลนไทน์นี้ไหมคะ
เออ
อีเวนต์คู
วาเลนไทน์พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
บอกใครอ่ะ
พรุ่งนี้ทำอะไร
ถามใคร
เตรียมชุดหรือยังเตรียมชุดหรือยัง
พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีงาน
พี่โอบก็ไม่มีงานเหมือนกันไปไหน
บอกเลยว่า
ไม่อยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย
หรอ
เออแต่โอไม่อยู่เมืองไทย ช็อต feel อีก
ไม่มีนัดเหรอคะพรุ่งนี้คุณปราง
ว่างอยู่
โอเค
รู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้ว
นี่แหละ
ก็ไม่เหงาทุกวันอยู่แล้ว
วายอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
ไม่เหงาอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนดีๆครอบครัว
เออ
แค่มีความรักรอบตัว
ความรักรอบตัวเรา
พรุ่งนี้ไม่แอบรู้หรือว่าแบบ คาดหวังอะไรไหม
ไม่ลุ้นไม่คาดหวังเลยค่ะอย่างที่บอกชอบความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะขอร้อง
แล้ว14 กุมภาเนี่ยคือจะได้เป็นช่อดอกไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าอะไรฮะ
ก็ยังไม่รู้เพราะวันนี้ยังไม่ใช่วันที่14ไง
แล้วอยากได้อะไรแล้วชอบอะไรต้นไม้
ไม่อยากได้อะไรเลยอยากขอแค่เวลาก็พอ
ต้นไม้ได้ไปแล้วไงตอนเขามาดีๆไง
ต้นไม้เขามีไว้แสดงความยินดีค่ะไม่ได้แสดงความรัก
แล้วแสดงความรักแล้วทำยังไงอ่ะ
ทำกันบ้าน
แสดงความรักแล้วทำยังไงหรอวิดีโอคอล
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เพลงประกอบดีมากเลยอ่ะ
รอไหมรอ video call ไหมรอ video call เขาไหมพรุ่งเนี้ย
เดียว
เออ ไม่ตอบละ
ไม่รอ
ไม่รอเหรอเออ
รอทำไม
ว่าเหมือนกับปังเวลาแค่นี้ปังเวลาอีก
ใช่คือสำหรับว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เรายุ่งมากด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลาเจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะพัฒนาอะไรได้สำหรับบางเวลาเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันควรจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากก่อนที่จะแบบตัดสินใจอะไร
สบายใจไหมคุณตาว่าแบบว่าโอบเขาพูดก่อน เขาเหมือนแบบเปิดเกมรุกก่อนอะไรเงี้ย
เปิดเกมรุก
ก็ดีพอที่ผ่านมาบอกให้เขาจีบแบบไม่จีบไง
เออ
เขาก็เลยแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไป
ไม่กล้า
เออ
แสดงว่าเรารู้มาตลอดว่าจริงๆเขาก็มีใจให้เรา
ก็รู้แบบไม่รู้ไง
เออ
มี sense ตอนไหนมี sense ตอนไหน
ไปเรื่อย
กลิ่นมายังไง
ก็อยู่ตลอดไงไม่ไปไหนเลย
เออ
อ๋อเหรอ คือเขาพยายามโทรหาเราตลอดทักทายทักถามตลอดหรือยังไง
แต่เป็นแบบเพื่อนกันค่ะ
ทุกวันนี้ happy กับการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบลุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบ
เออ
เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาหันมาปุ๊บก็เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้เห็นตลอดแบบก็บอกอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
เออ
เออเขาหรือเราไม่ค่อยมีเวลา
ทั้งคู่ทั้งคู่
อ๋อ
เราทำงานเยอะเขาเที่ยวเยอะ
เออเออแล้วได้ดูบทสัมภาษณ์เขาไหมว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้มาเจอเราหรือคิดถึงเราเนี่ยคืออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาแบบหาแบบนักแสดงแบบ MV ไม่ได้แล้วเขาแบบเปิดไอจีมาแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเรา
อ๋อเรื่องที่เป็นนางเอก MV ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เป็นผมลิขิตไง
อ้าวพูดเองเลยเหรอ
เราก็รู้สึกอย่างนั้นหรอ
พูดเองเลยเหรอ
คุณเล่น ก็
ไปเล่นแล้วล่ะเนี่ยเออ
บอกว่าสไลด์ถ่ายไอจีแล้วเจอไงก็แสดงว่าแบบเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู้
เออเออ แต่ว่าเราก็รู้สึกเนี้ยเหมือนกันว่ามันคือพรหมลิขิตทำให้แบบมาเจอกัน
เออ
ไม่ตั้งแต่รู้จักกันเรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากกว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอย่างที่บางบอกเขาให้คำปรึกษาอะไรบางเยอะมากในฐานะแบบ ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันเฉย
เออ
เออ
กำลังใจแบบว่าเขาเริ่มการส่งเสริมด้านใจกันนะปาง
เออ
เขาส่งเสริมเรายังไงบ้างเพราะทำงานมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้า
เออ
ทานค่ะ
เออ
ไปไหนเออ
งงเนี่ยเออเออ
เออ
ๆกำลังใจเหรอคะ
ปวดท้องเดี๋ยวทานนี้เลยนะคะ
เออ
ว่าพาว่าไม่ไหว
ก็ให้กำลังใจส่วนใหญ่เขาก็เขารู้ว่าเราเจออะไรดราม่าเยอะส่วนใหญ่เขาก็แค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆว่าแบบเออทำได้อยู่แล้ว
พารา เออ เออ
เออ
มีแบบ feel อ่อนๆไหม
นอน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 
เออ
แบบเราเหนื่อยอ่ะ
นอน
เสียงสามเสียงสี่อะไรเงี้ย
ไม่เป็นเพื่อน
เออ
ใครอ้อนใครเดี๋ยว
ปาง
เขาอ้อนเราไง
อ่ะ
โอบมาอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อ่ะ
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
ตอบเลยเราเป็นดารา
เอามันมีแบบไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบคนแหละดาราห้ามมีอะไรปิดบัง
ไม่ใช่กับเพื่อนก็อ้อนได้ไง
เออ
ก็อ้อนได้แต่อ้อนเพื่อนว่าเออ
อ่ะแสดงว่ามี
ทำไมได้ดูเขินจังเลยอะ
แสดงว่ามี
เออมันมีว่าฮัลโหลเต้งอะไรเงี้ยมี
ไม่มี
มี
พอแล้ว
อ่ะแล้วไม่ปกติเราคุยกับเขาเราคุยน้ำเสียงแบบไหนปรางเช่นสมมติโอบโทรมาฮัลโหลปราง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว
เออ เออ เออ
จริงเหรอ
เราเรียกเขาอะไร
เนี่ยอาปากมาเลย
เราเรียกเขาอะไรปางเรียกเขาอะไร ตัวเนี้ยโอ้
เขาบอกมีคำโอบบอกว่ามีคำเรียกเฉพาะสองคน
ไม่จริงเชียงไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นพูดเถอะ
ชี้บอกหลังไมค์ค่ะ
พูดเถอะ
ชี้พูดหลังไมค์ค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
เออ
อ่ะแต่ว่ามี
จริง จริง
ไม่จริง
แต่ว่ามี
จริง นางบอกอยู่เรียกว่าผี
เออ อีนี่ก็โป๊ะ
แล้วไม่ใช่ค่ะเรียกกันปกติค่ะ
เออ เรียกอะไรโอบเหรอเรียกโอบ
เรียกออก
ไม่ถามการโอ้ก็
เออ